วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นตลับเหรียญเสือเผ่นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงปี สองห้าหนึ่งเจ็ด นั่นเองนะคะ นี่ค่ะ เอารูปมาให้ชมกันนะคะ นี่เป็นเหรียญของน้องคำปากน้ำนะคะ เผื่อว่าท่านไหนนี่นะคะ นึกภาพนะคะ ว่าเป็นเหรียญรุ่นนี้นั่นเองนะคะ ก็เราหน้าหลังคือทรงของเหรียญเนี่ยจะมีความที่เรียกได้ว่าเอกลักษณ์ยูนิคมากๆนะคะ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้เหรียญไข่หรือไม่ได้เป็นวงกลมนะคะ ก็คือจะมีความแบบเหรียญไข่ทรงเหรียญไข่ผสมวงกลมนั่นเองนะคะ ก็คินฐิติเรียกไม่ถูกเหมือนกันนะคะ ซึ่งร้านใบของใบนี้เนี่ยเป็นงานของร้านเชนด้วยนะคะ จะมีตอกอยู่ตรงด้านบนนี้นะคะ เนื่องจากว่าไม่ได้เอาที่ไอ้นี่มาอีกแล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้เปิดนะคะ แต่ว่าเราถ่ายไม่ได้เอาครีมมาเลยไม่ได้บิดห่วงนะคะ แต่ว่าคิมเนี่ยถ่ายไว้แล้วนะคะ คือจะมีตอกด้านบนอย่างนี้นะคะ ทั้งสองทั้งสองด้านเลย เป็นตอกตรงหัวเต่าตรงนี้นะคะ ร้านเชนนี่ชัดเจนเชนนะคะ จะตอกไว้อย่างนี้เลยนะคะ เชน เป็นรูปดาวเชน แล้วก็ดาวอย่างนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็น rare อีกหนึ่ง rare item นะคะ เพราะร้านเชนเนี่ยเป็นร้านดังย่านมหาชัยนะคะ เดี๋ยวมาชมกันเลยดีกว่านะคะ แล้วใบนี้นะคะ น่าจะเป็นครั้งแรกที่เอามารีวิวในช่องเลยนะคะ เพิ่งเข้ามานะคะ เพราะว่ามีพี่ท่านหนึ่งมาแบ่งปันให้ต้องขอบคุณมากๆนะคะ งานของเขาทองเขาเนี่ยดีอยู่แล้วนะคะ ก็เรียกได้ว่า เรียกว่าไม่ต้องบรรยายและอวยมากนะคะ คนคนย่านมหาชัยต้องรู้จักกันดีนะคะ ร้านเชน นี่ สวยงาม งานดีงานเนี้ยบนะคะ แล้วด้านข้างนะคะ ก็ห่วงห่วงก็ยังอยู่ในสภาพโอเคอยู่ทั้งสองด้านนะคะ นี่ค่ะ แล้วด้านข้างนะคะ ก็ปิดสนิทดีนะคะ นี่คือลิ้นของเขาเนี่ยลิ้นของตลับด้านข้างเนี่ยทำยาวมาด้านฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งหนึ่งทำยาวกว่าทำให้เนี่ยมันปิดสนิทนะคะ แล้วการแกะลายต่างๆก็ไม่สะดุดด้วยนะคะ การแกะลายกระหนก คือใบตลับเนี่ยมันไม่ได้หนามากนะคะ ตามลักษณะของเหรียญเนาะ ซึ่งลายต่างๆเนี่ยก็จะเล็กๆสวยๆนะคะ สวยงาม นี่ อีกด้านหนึ่งนะคะ อีกด้านหนึ่งก็ปิดสนิทเช่นกันนะคะ ก็เป็นลายเช่นเดียวกันกับลายเดียวกัน เป็นลายกระหนกเส้นยาวๆแบบนี้เลยนะคะ เช่นเดียวกับฝั่งที่แล้วนะคะ ร้านเชนนะ แล้วก็สลักต่างๆเนี่ยหมุดเดือยเนี่ยใช้งานได้ตามปกตินะคะ ว่าเปิดเช็คเรียบร้อยนะคะ สวยงาม อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็เป็นลายแกะลายเดียวกันกับด้านหน้านะคะ อืม เรียกได้ว่าตลับสำหรับพระรุ่นนี้นะคะ ตลับมือสองเนี่ยนานๆจะเข้ามาทีนะคะ แล้วก็เชื่อว่าพอเข้ามาแล้วเนี่ยต้องปิดเร็วแน่นอนนะคะ นี่ท่านไหนอยากแบบติดตามว่าตลับอะไรเข้าใหม่อะไรยังไงนะคะ ก็ติดตามทางเฟซได้นะคะ แฟนเพจร้านตลับทองฐิตินะคะ จะอัพเร็วกว่า YouTube นะคะ เพราะว่า YouTube เนี่ยส่วนใหญ่จะอยากอัพเป็นเหมือนรีวิวตลับอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ใบนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง rare item กันเลยทีเดียวนะคะ ก็ อย่างใบนี้นะหนักอยู่ที่ สิบห้าจุดสี่สาม กรัมนะคะ สิบห้าจุดสี่สาม กรัมก็บาทกว่านะคะ บาทกว่ากันเลยทีเดียว แล้วก็หน้าจอ หน้าจอของตลับใบนี้นะคะ ความกว้างเนี่ยอยู่ที่ สองจุด สองจุดหก เซนนะคะ ส่วนความสูงเนี่ยอยู่ที่ สามจุด เอ่อ สามจุดสี่ เซนนั่นเองนะคะ ก็ เรียกได้ว่า เป็นขนาดเป๊ะๆของทรงเหรียญเลยนะคะ เลี่ยมกันน้ำใช้งานได้ ได้อย่างสบายใจเลยนะคะ ก็ คุ้มนะคะ ไม่ต้องเสียค่าแรงค่าซีไม่ต้องรอนานนะคะ ประหยัดไปได้หลายพันเลยนะคะเนี่ย นี่ ของ standby <laughs> ของ standby นี่ค่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ เดี๋ยวมารีวิวก้ามปูไปพร้อมกันในคลิปนี้ดีกว่านะคะ พอดีว่าเอากลับมาพอดีนะคะ จบการรีวิวตลับเหรียญเสือเผ่นหลวงพ่อสุดไปนะคะ มารีวิวก้ามปูนะคะ ใบนี้พี่เขาก็ติดตามมาจาก YouTube นะคะ แล้วก็นาอามาขายมาแบ่งปันให้ที่หน้าร้านนะคะ ก็ใบนี้เป็นก้ามปูที่ตัวอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนักนะคะ เพราะว่าตัวเล็กๆจิ๋วๆเองบางท่านก็ชอบนะคะสำหรับผู้หญิงเนี่ยอยากห้อยแบบเล็กๆกับสร้อยนะคะ ก็ความยาวเนี่ยความยาวของก้ามปูจากท้ายมาหัวเนี่ยก็จะอยู่ที่ สองจุดสอง เซนนะคะ ก็น้ำหนักเนี่ย สองจุดสองหนึ่ง กรัมนะคะ ก็คือค่อนข้างเบาเลย แล้วก็แต่ว่าตัวนี้นะคะก็จะตอกอยู่ตรงนี้นะคะว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตอกชื่อร้านต่างๆนะคะ ก็เรียกได้ว่าอย่างนี่ใบตัวนี้นะคะ ก็ยังสภาพดีอยู่ด้วยนะคะ สปริงยังเด้งดึง เวลาเช็คสภาพของก้ามปูเนี่ยให้เช็คพวกสปริงนะคะ การนี่การหนีบอย่างนี้ว่าเออสปริงยังใช้งานได้ดีอยู่ไหมต่างๆนะคะ เวลาแขวนเนี่ยก็หลายท่านอาจจะนึกไม่ออกว่าเราทำยังไงนะคะ ก็คือเราจะแขวน อย่างนี้นะคะ เปิดสปริง มือลื่น <laughs> ไปทายนี่มาค่ะ นี่อย่างนี้นะคะ แล้วก็แขวนอย่างนี้ แล้วก็แขวนตรงนี้ก็บิดกับสร้อยนะคะ ก็ได้แล้วอย่างนี้นั่นเองนะคะ ก็คือจะช่วยเหมือนกับว่ารับน้ำหนักของตลับได้ด้วยอีกทางหนึ่งนะคะ ก็ เรียกได้ว่าหลายท่านก็อาจจะชอบชอบนะคะ ใช้ก้ามปูด้วย แล้วก้ามปูเนี่ยเป็นอะไรที่ก้ามปูมือสองเนี่ยนานๆจะเข้ามาทีนะคะ ก็ นี่สวยงามนะคะ ก็ท่านไหนชอบ นะคะ ก็สามารถสนใจก็สอบถามเพิ่มทั้งตลับแล้วก็ก้ามปูนะคะ ก็สอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหน หรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่งนะคะ ทักไลน์ แอส ไอ ที เค หกหกหก หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิตินะคะ หรือด่วนโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด หก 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 แปด ห้า นะคะ นอกจากนี้นะคะ เรายังรับซื้อขายตลับทองกรอบทอง เศษทอง แหวนทอง แหวนทอง แหวนเพชร สร้อยทอง สร้อยทองเค พระทองคำนะคะ ก็คือเรียกว่าครบจบเรื่องทองที่ร้านตลับทองฐิตินั่นเองนะคะ ก็วันนี้นะคะคินฐิติขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครอยากมาแวะว่างเนี่ยมาแวะเยี่ยมชมได้นะคะ ที่ร้านพันทิพย์งามวงศ์วานชั้นสาม ติดกับลิฟต์ตัวกลางเลยนะคะ ก็ร้านเปิดทุกวันเลย ตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์นะคะ วันนี้นะคะคินฐิติขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ